สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูแก้วเจ้าจอมแปดใบกันนะคะ ค่ะ นี่คือแก้วเจ้าจอมแปดใบที่ของที่สวนนะคะ จากเพจแก้วเจ้าจอม ตอนนี้กำลังจะเตรียมยก มีลูกค้าซื้อไปค่ะ ก็เลยเตรียมยก แก้วเจ้าจอมแปดใบนะคะ มีลักษณะที่ทรงโบราณ ใบเหมือนใบมะขาม ถ้านับดูแล้วจะมีแปดใบข้างละห้า แล้วก็บางทีก็ข้างละสี่ ก็คืออาจจะมีแปดใบบ้าง สิบใบบ้าง แล้วก็ดอกออกสีม่วงสวยค่ะค่ะ แล้วนี่ก็คือการล้อมไว้แล้วของที่สวนนะคะ นี่คือดอกของมัน ตอนนี้ก็คือกำลังเอากระสอบมาเย็บทำเป็นตุ้มค่ะแก้วเจ้าจอมแปดใบ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ได้เล่นแก้วเจ้าจอมหรือไม่ได้รักจริงๆ ไม่ได้ศึกษา ก็จะไม่มีใครรู้ว่ามันมีแก้วเจ้าจอมแปดใบด้วยหรอ คือจริงๆมันมีนะคะ แล้วก็หายากมาก ต้นนี้ประมาณหก หน้าหก หน้าเจ็ดอะค่ะ โดยประมาณนะคะ สูง สูงประมาณ สาม สี่เมตรได้ค่ะ ประมาณนั้นตอนนี้กำลังใช้เครนยกขึ้นไปนะคะ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคุณแม่ คุณป้าเล็ก ถ้าใครรู้จัก นี่ตอนจัดส่งยังมีดอกอยู่เลย สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบต้นไม้จริงๆ จะรู้ว่ามันทรงโบราณมากๆ หายากค่ะค่ะ ถ้าใครชอบต้นแก้วเจ้าจอมจริงๆนะคะ ฝากติดตามเพจ Facebook แก้วเจ้าจอมด้วยนะคะ มีทั้งแก้วเจ้าจอมสี่ใบ แล้วก็สี่หก แล้วก็หกใบค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ